โอเคเล่าต่อว่าแต่พอเข้าไปประชุมปั๊บใช่ไหมคะมันเลวร้ายมากๆมันโอ้โหมันเลวร้ายสุดๆกว่าที่พี่คิดว่ามันจะเลวร้ายอ่ะ
ครับ
แล้วมันก็เห็นอะไรหลายๆอย่างที่เราเคยสงสัย แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะคะอันนี้พี่ไม่พูดพิงถึงบุคคลนะคะพี่พูดเรื่องพี่นะคะ ส่วนหนึ่งที่พี่มองเห็นว่ามันจะต้องแย่หนักกว่านี้แน่นอนเลยนะคะคือการทิ้งแฟนคลับ
อืม
มีคนแชทขึ้นมานานแล้วพี่ไม่ได้พูดถึงนะคะแต่พี่ตอบเขานะในแชทเนี่ยในแชทเราเนี่ยแหละ มีคนพูดคำว่าผู้นำต้องไม่ทิ้งลูกทัพใช่ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ ผู้นำที่ดีอ่ะจะต้องประคับประคองไม่ว่าสถานการณ์จะแย่ยังไงอ่ะห้ามทิ้งกองทหารโดยเด็ดขาด แต่พี่ก็ถามหลายรอบแล้วนะคะถามหลายรอบมากๆจะจัดการห้องปั่นยังไง จะดูแลลูกทัพยังไงถามหลายรอบมาก ไม่มีคำตอบไม่สนใจไม่อะไรทั้งสิ้นตอนนั้นหัวใจพี่หล่นไปยิ่งกว่าตะตุ่ม
ครับ
และพี่ก็ออกมาด้วยความรู้สึกหนักอึ้งมากๆและมีความรู้สึกเหมือนโลกพังทลายอ่ะ มันไม่ใช่แค่โลกของแฟนดอมนะคะ แต่มันเป็นโลกของความรักความศรัทธา และทุกคนรู้ว่าพี่อุทิศตัวเองปกป้องมากแค่ไหนมันยิ่งกว่าแตกสลายอ่ะ แต่ที่พี่ประคับประคองได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่รู้ว่าน้องโดนหนักกว่าพี่
อืม
ยังมีคนที่เป็นเหยื่อหนักกว่าพี่และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็น้องก็โดนหนักจริงๆหนักกว่าที่พี่คิดว่าหนัก หนักชนิดที่เรียกว่าพี่ต้องใช้คำว่าอาชญากรรมแห่งความเกลียดชัง หนักชนิดที่เรียกว่าไม่ให้ผู้หญิงคนหนึ่งมีที่ยืนแล้วยังหนักกว่านั้นได้อีกคือไม่ให้ผู้หญิงคนนี้กลับมาประเทศนี้ได้อีกแล้ว แล้วมันก็ยังหนักกว่านั้นไปได้อีก คือคนผู้ชายทั้งวงการลุมกันเหยียบน้อง โดยไม่มีใครช่วยเลยอ่ะไม่มีเลยอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วมันก็ยังมีหนักกว่านั้นได้อีก คือการบิดคำพูดของน้องเนรคุณคนไทยอย่างเงี้ยอะไร
อืม
เพราะฉะนั้นคำถามที่คุณ น้องโจโจถามพี่นะว่าพี่ทนได้ยังไงอันดับแรก เพราะพี่ไม่เอาเรื่องส่วนตัว เพราะถ้าพี่คิดแต่ว่าฉันโดนเนี่ยฉันโดนดูซิฉันปกป้องน้องฉันโดนขนาดเนี้ย พี่จะไม่อยู่ในวันนี้ แต่เป้าหมายแรกของพี่คือพี่ต้องช่วยเหยื่อคนนี้ให้ได้เขาถูกกระทำอย่างไม่เป็นธรรมพี่เอาความรู้สึกส่วนตัวทิ้ง แล้วก็มุ่งเป้าไปที่พี่จะทำยังไงถึงช่วย ผู้หญิงคนนี้ได้ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่มีทางต่อสู้ใดทั้งสิ้นแต่เขาไม่ใช่คนผิดเขาคือคนบริสุทธิ์นั่นคือเป้าหมายที่หนึ่ง เป้าหมายที่สองคือพี่จะทำยังไงพี่ถึงจะกอบกู้แฟนคลับพวกเราทุกคนที่เคยเป็นด้อมแพนด้า ที่เป็นด้อมคู่ที่เขาไม่รู้จะไปทางไหนใช่ไหมพวกเราทุกคนคือพี่ไม่ต้องพูดซ้ำอ่ะทุกคนก็ได้พูดความรู้สึกตัวเองแล้วว่าเหมือนแบบบ้านแตกสลายขาดกองทัพแตกกระสานสั้นเซนจะรวบรวมเข้ามาได้ยังไง
ใช่
เพราะ คุณต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ พี่ถึงปิดยูสไงเพราะพี่รู้ว่าพี่อยู่ใน TikTok โอ้พี่ทำไม่ได้ พี่ต้องออกไปทำข้างนอกแล้วพี่ก็ต้องไปรวบรวมกำลัง แต่ละคนที่มีอุดมการณ์เดียวกันคนที่ไม่ถอดใจคนที่แม้ว่าจะโชคเลือดก็ตามแต่กูจะสู้อ่ะแม้รู้ว่าพวกกูน้อยบางละจันหลายคนมารวมกันเป็นทีมฟีนิกซ์ตอนนี้นะคะ อันที่สามคือพี่ก็จะมีดาร์กไนท์โซดาแอนแล้วก็หนึ่ง สี่คนเนี้ย <laughs> ที่รวมกันน่ะแล้วก็เป็นทีมฟีนิกซ์ที่เราจะคุยกันหลังบ้านตลอดต้องขอบคุณพวกเขามากคือเขาสู้ไม่ถอยเขาโดนหนักมากแล้วหนึ่งคือคนที่ทำให้พี่ไปเจอทนายพี่ในวันนี้เพราะเขาเป็นเพื่อนกันมา25 ปี
อืม
จะช่วยพี่เรื่องกฎหมายเรื่องเขาเพราะเขาทำงาน DSI มาก่อนดาร์กจะช่วยเรื่องสื่อ แอนเนี่ยจะเป็นคนที่ไหวเรื่องข้อมูลมากๆแม้ว่าแอนจะชอบส่งมาโดยไม่มีข้อความอะไรแน่มันเลยว่าจะให้ฉันดูอะไร แต่แอนจะเป็นคนที่กว้างขวางรู้เรื่องข้อมูลนู่นนี่นั่นแบบตอนช่วงนั้นเราก็ไม่รู้ว่าไอ้แอปดำจะทำยังไงใช่ไหมเขาก็จะไปหาข้อมูล เร็วมาก แล้วบางทีพี่คิดถึงว่าเฮ้ยมันเคยมีคลิปนี้นี่ว่าแอนก็จะไปหาได้ภายใน3 นาที
อืม
แล้วก็โซดาคือ host ที่โคตรกล้าแล้วแม่งโดนปักธงไม่รู้กี่รอบอ่ะ โซดาก็ไม่ถอยมีกันแค่มี4 คนรวมพี่เป็น5ก็จะคุยกันตลอดเวลาพี่ก็จะเหมือนมีคู่คิดมีที่ปรึกษา มีคนที่แบบเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะทำยังไงแล้วก็บอกใครไม่ได้นะครับความลับบางเรื่องพี่บอกเขาไม่ได้ความลับบางเรื่องพี่จำเป็นต้องบอกเขา4 คนเพราะ เวลาพี่จะบอกน้องตลอดเลย บางครั้งการที่เราต้องให้คนมาเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อเราแลกชีวิตของเขาที่เขาจะต้องห่างลูกห่างเมียห่างภรรยาของเขาที่จะต้องมาช่วยเราแล้วช่วยโดยไม่เห็นไม่ได้ผลตอบแทนอะไรใดๆเลยทั้งสิ้น นอกจากความรู้สึกแบบกูสุขใจที่ได้กูทำบางอย่างที่มันถูกต้องอ่ะคือมันมีใครได้อะไรถูกไหมมาทำอะไรแบบเนี้ย เราต้องให้เขารู้ข้อมูลที่จำเป็น คุณจะกักข้อมูลอยู่คนเดียวไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนจะเอาข้อมูลมาแลกกันมันจนถึงมีวันนี้ไงคะว่าเราวางแผนกันแต่ละขั้นเป็นยังไงแต่บางเรื่องเขาก็ไม่รู้เขาไม่สามารถรู้ได้ แล้วเขาไม่รู้แต่เขาทำไมถึงทำเพราะเขาเชื่อ ความเชื่อมั่นน่ะ คุณการที่คุณจะต้องไปสู้อะไรสักอย่างเพื่อคนคนหนึ่งเหมือนทำไมพี่จะสู้ทุกอย่างแลกทุกอย่าง เพื่อกอบกู้ความบริสุทธิ์ของกามินกลับคืนมาพี่ต้องเชื่อ พี่ต้องเชื่อว่ากามินคือคนบริสุทธิ์ และ พี่ได้คุยกับกามินเยอะมากหลังจากที่ทนายพี่แนะนำว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปห่างจากเขาเลยคุณรู้จักกันคุณคุยกันไปเลยถ้าหลักฐานมันไม่มีจะโยงว่าคุณสองคนเป็นอะไรกันคุณไม่ต้องไปแคร์โอเคก็เริ่มต้น บทสนทนาใหม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาใช่ไหมคะ หลายๆเรื่องเนี่ยพี่ก็ต้องท้าทายน้องนะ ที่น้องถูกกล่าวหานอกใจ รถไอ้ CCTV คือไม่ต้องคุยกันละเอียดมากเลยอะ น้องตอบได้ทุกเรื่องครับ ตอนนั้นก่อนที่
อืม
พี่อะออกมาช่วงไอ้นี่ใช่ไหมคะออกมาช่วง วันหนึ่งอะวันรุ่งขึ้นพี่ปูก็ภาษีเลย ใจพี่เริ่มมาแล้วแปลว่าน้องเราแม่งบริสุทธิ์ไว้เรื่องเนี้ย หมดตัวไม่จริงค่าปรับไม่จริงภาษีไม่จริงใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ไปเรื่องส่วนตัวแล้วนอกใจ รถ CCTV มีอะไรอีกนะพวกเรามีอะไรอีกนะ
อ๋อเรื่องพ่อแม่ที่เสียชีวิตอะไรนี่คือแต่งเรื่องทั้งนั้น
อ่ะอันนั้นหลังเดี๋ยวนะมันมีเรื่องอะไรที่กล่าวหา
อืม
กินเหล้า
กินเหล้าเที่ยววางยาเที่ยวกลางคืนกลับเช้ากินส้มตำแก้แหงโมโหปาจาน
อืม ตัวหมู
อืม
อะไรเยอะ
ใช่ใช่ใช่ พวกเนี้ยเหล่านี้ต้องถามเลยค่ะ ถามน้องละเอียดเลยนะแต่พี่ไม่สามารถที่จะเล่าได้นะคะต้องให้น้องพูดเองเป็นเรื่องส่วนตัวน้องใช่ไหมคะคือน้องไม่มีการ หนีคำถามแรงๆน้องตอบอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมา อันไหนที่น้องจำไม่ได้จริงๆอ่ะน้องบอกว่าขอเวลาน้องจะไปหา
อืม
ข้อมูลมาเพราะน้องชอบจดไดอารี่
ครับ
มันก็ยิ่งทำให้พี่มีความมั่นใจขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งถึงจุดไหนรู้ไหม ประมาณต้นเดือนตุลาคมประมาณปลายกันยาที่ตอนนั้นจะมีเรื่อง CCTV มาเยอะมากจนกระทั่ง ในหัวพี่นะเพราะพี่บังคับใครไม่ได้ถูกไหมในหัวพี่พี่เลือกแล้ว ต่อให้มันมีเรื่องทะเลาะตบตีกันนะ แต่เรื่องอื่นตกหมดเลยอะเหลือเรื่องส่วนตัวเช่นอารมณ์ร้ายขี้หึง ตีกันอะไรเงี้ยมันคือเรื่องส่วนตัวแล้ว ทุก
อืม
ชีวิตคู่มีปัญหาหมด คุณอย่ามาบอกว่าคุณดี 100% แล้วอีกฝ่ายหนึ่งผิด
อืม
100% ไม่มีค่ะมันไม่มีคู่ไหนที่อีกฝ่ายช่างเป็นสะอาดขาวบริสุทธิ์ไม่มีค่ะ